มาแล้วครับโกสนสวยๆครับผมนะนายหัวมีสิทธิพิเศษครับสำหรับคนที่ชอบโกสนครับเหมือนโกสนต้นนี้ชื่อว่าลูกไม้ครับลูกไม้นี่สีสันสวยงามแบบนี้ครับนะใบเป็นสีชมพูต้นสูงนะครับนะต้นสูงแบบนี้ครับผมนะเป็นต้นที่สูงประมาณ60เซนเลยทีเดียวครับแต่ละต้นครับผมส่วนต้นนี้ก็ท่าพระปิ่นครับท่าพระปิ่นสวยๆครับผมนะเป็นทรงฟอร์มยาวนะฟอร์มสูงนะแต่ละต้นวันนี้เนี่ยสูงเกิน60เซนกันเลยทีเดียวครับต้นนี้ชื่อว่าท่าพระปิ่นครับผมนะ สวยๆแบบนี้ฮะนะในกระถาง8นิ้วครับผมมีใครสนใจท่าพระปิ่นก็ต้องต้นนี้เลยครับและขายยังไงล่ะนายหัวก็ราคาพิเศษครับผมให้ไปในราคา230 บาททุกกระถางเลยทีเดียวครับและต้นนี้ครับลูกไม้ครับผมนะลูกไม้สวยๆฟอร์มพุ่มครับผมนะต้นนี้บอกมาเลยว่าเป็นลูกไม้ต้นที่3นะฮะต้นแรกก็ลูกไม้ต้นที่3ก็ลูกไม้นะฮะเอาลูกไม้ต้นแรกหรือต้นที่3บอกให้ชัดๆนะครับผมนะเดี๋ยวนายหัวได้จัดให้ถูกครับนะต้นนี้ลูกไม้ครับผมนะเป็นทรงพุ่มฮะนะสองกิ่งกันเลยทีเดียวครับสวยๆกันแบบนี้ฮะนะวันนี้ปล่อยของครับปล่อยของนะอยากให้ทุกคนนั้นได้ปลูกไม้สวยๆกันเลยทีเดียวครับต้นนี้ครับเศรษฐีห่อทองครับเศรษฐีห่อทองครับผมแหมรวยกันเลยทีเดียวพี่น้องครับนะกับสีที่สวยๆแบบนี้สีจัดจ้านครับช่วงนี้สีงามแน่นอนนะครับสำหรับไม้แต่ละต้นต้นนี้ตีทองครับตีทองครับผมนะสีเหลืองทองอารามเลยทีเดียวครับเป็นไม้งามเห็นไหมครับเป็นง่ามแบบนี้เขาเรียกว่าตีทองครับผมนะลายเส้นเขาชัดเจนเป็นสีเหลืองครับผม ใครเห็นใครก็ชอบแหละครับตีทองนะยิ่งโดนแดดยิ่งกัดสียิ่งสวยครับผมนะแดดลำไรนะพี่น้องนะอย่าไปไว้กลางแดดนะค่อยๆออกแดดครับต้นนี้เรียกทรัพย์ครับนะเรียกทรัพย์ครับผมนะสีสวยๆก็ดูกันแล้วกันพี่น้องครับนะใครสนใจต้นไหนเบอร์โทรด้วยนายหัวเบอร์โทร 063 697 4664 ครับเรียกทรัพย์นี่กำลังแตกกิ่งสาขากันเลยทีเดียวครับผมนะสำหรับเรียกทรัพย์ครับผมใครที่สนใจเรียกทรัพย์ก็ต้องต้นนี้ครับผมนะนายหัวมีต้นสูงๆแล้วครับตัวสูงเกิน60เซนแน่นอนครับผมสวยๆแบบนี้และต้นนี้ครับใบใหญ่ๆสีแน่นๆครับนะฮะ เจริญมงคลครับเจริญมงคลครับเจริญใดเล่าเท่าเจริญมงคลครับกับต้นนี้ฮะนะใบเขาสวยดูสีสันเขาสิครับนะช่วงนี้สีออกดีครับผมนะเป็นฟอร์มที่สวยมากครับใส่กระถางนะฮะใส่กระถางเปลี่ยนกระถางสวยๆไว้หน้าบ้านนะฮะน่ามองกันเลยทีเดียวครับผมนะต้นนี้เจริญมงคลครับราคาเดียวกันหมดนะ 230 บาทเท่านั้นนะครับผมนะของมีจำนวนจำกัดมีเฉพาะที่โชว์นี่นะฮะนะราคานี้ครับส่วนต้นนี้ครับเศรษฐีคลองใหม่เศรษฐีคลองใหม่เป็นฟอร์มพุ่มฮะ3กิ่งด้วยกันครับผมใครที่สนใจเศรษฐีคลองใหม่ครับกัดสีนี่จะสวยเห็นไหมฮะขอบใบเขาเนี่ยจะมีลวดลายที่สวยงามเลยทีเดียวครับนะนี่คือเสน่ห์ของโกสนครับผมนะโกสนเป็นราชาแห่งไม้ใบครับผมส่วนต้นนี้สีสง่าแหมสีสง่าต้นนี้สูงนะฮะสูงแล้วก็มีหลายกิ่งด้วยเห็นไหมสวยไหมครับผมนะสียิ่งเด่นมากเลยฮะสีเด่นแบบนี้นี่ไปไว้หน้าบ้านเนี่ยรับรองฮะระวังดีๆเพื่อนจะฉอยไปเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> นะความสวยความงามนะครับผมมาต้นสุดท้ายแล้วกันนะต้นนี้นะมัทนาครับมัทนานี่เป็นไม้ในตำนานนะฮะไม้ค่อนข้างมีราคาแต่เราให้ไปในราคาเพียง230 บาทเท่านั้นครับนะวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ